สวัสดีค่ะ มาพบกับครัวเม่หนิง EP 4 นะคะ วันนี้เรามาในเมนูเกงอ่อมหมูแบบ ลูกอีสานบ้านเฮานะคะ เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบกันเลยค่ะ ตามมาเลยค่ะ มีวัตถุดิบดังนี้นะคะ ก็คือมีหมู มีเห็ด มีผักชีลาว มีกะหล่ำปี มีผักอีตู่บ้านเฮานะคะ หรือเรียกอย่างหนึ่งว่าใบแมงลักมีพริกหอมกระเทียม ซึ่งจริงๆอ่ะเราจะใส่น้ำปลาร้านะคะ แต่วันนี้เราจะ adapt เพราะว่าวันนี้เราจะใช้ปลาร้าที่เป็นน้ำพริกผัดมานะคะ เราได้มา1ถุง เดี๋ยวเราจะมา adapt เพราะว่าในนี้มันมีเครื่องเทศ มันก็จะทำให้เกงอ่อมของเราอร่อย ตอนนี้เรามาหมักหมูกันก่อนนะคะ หมูอันนี้ครึ่งกิโลนะคะ ตอกไข่ใส่ลงไปเพื่อความนุ่ม นี่นะคะ ไข่แดงแป๊ดเลย ไข่1ฟอง อันนี้นะคะเป็นผงกระเทียมค่ะ กระเทียมผงหอมมากนี่นะคะ เราใช้กระเทียมผง 1 2ช้อนชา 2ช้อนไอศกรีมเล็กๆอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็รสดี รสดี1ช้อนพอ เราหมักหมูให้นุ่มก่อนนะคะ ตามด้วยน้ำตาลทราย เกงอ่อมเป็นแกงภาคอีสานนะคะ เราจะไม่ใส่หวาน เราใส่แค่นี้พอ1ช้อน ตามด้วยซอสปรุงรสฝาเขียวนะคะ แค่นี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาคนกัน เราจะเติมน้ำปลา เดี๋ยวนะ น้ำปลาขวดนี้จะเป็นน้ำปลาจากระยองนะคะ ของแม่ทองใบเมื่อวานเสียน้ำตามากเลย ใส่น้ำปลาไปหน่อยนึง นี้เราจะเลือกหมูที่ มีมันเล็กน้อย เราไม่เอามันเยอะแล้วตอนนี้เรากลัว ความสะอ้วน นี่นะคะ เราหมักหมูทิ้งไว้ก่อน ใส่ไข่ ไข่นี่มันจะทำให้นุ่มนะคะ เราหมักหมูทิ้งไว้ก่อน ก่อนที่จะเกงอ่อม เกงอ่อมของเรานะคะ เราจะไม่ใส่น้ำเยอะ เพราะว่าแกงภาคอีสานเนี่ย จะเน้นความนัว ความเข้มข้น เราจะใส่น้ำแค่นี้พอนะคะเนี่ย เดี๋ยวดูน้ำนะคะ แค่นี้ น้ำเดือดพัดพาด เราก็จะใส่ ทุบกระเทียมลงไป ทุบกระเทียมลงไปนะคะ อะไรง่ายๆ แกงภาคอีสานไม่ยากนะคะ ทุบกระเทียม
ไม่ยาก ใครใครก็ทำได้
ง่ายมากค่ะ หอมแดง อันนี้เราไม่มีหอมลูกเล็กเราใช้หอมแขกแทน เราก็จะซอยใส่ไปเลยนะคะ เกงอ่อม อันนี้นะคะ เราใส่หอมแดงลงไปเลยค่ะ ใส่หอมแดง แล้วเราก็จะทุบพริกใส่ลงไป
โปะปะโปะปะมาก
เกงอ่อมจะไม่มีรสเผ็ดมากนะคะ เกงอ่อมจะเผ็ดไม่มาก จะเผ็ดกลางๆ นี่นะคะ ทุบพริกใส่ลงไปนะคะ
เอาเลย
อันนี้นะคะจะเป็นผักชีลาวนะคะ ซึ่งกลิ่นของนางจะมีความหอมมาก เดี๋ยวเราจะหั่นการ <coughs> โอ้ย อัดเชยพริกที่ใส่ลงไปในหม้อมีกลิ่นละ เราเอาก้านแข็งๆลงก่อนนะคะ เราหั่นก้านแข็งๆไว้ ผักชีลาวนี้หอมมาก จริงๆรับทานสดก็ได้นะคะ อันนี้ ต่อไปเราจะใส่ผักที่มีความแข็งก่อนนะคะ ก็คือกะหล่ำปี ใส่ลงไปเลยค่ะ ในน้ำเดือดของเรา เดี๋ยวกะหล่ำปีก็จะคายน้ำออกมานะคะ นี่เรายังไม่ปรุงรสอะไรเลยนะคะ แค่ใส่พริกกระหอมกระเทียมแค่นั้น เราใส่ผัก กะหล่ำปีก่อน กับก้าน <coughs> ผักชีลาวนะคะ ใส่ลงไป ตัวแล้วเราจะมาปรุงรสกันนะคะ <coughs> เนี่ยน้ำมันก็จะพอดีนิดๆ ไม่เยอะมาก เราก็จะตักน้ำพริกนี้นะคะ 1ช้อนโต๊ะนะคะ ระวังจะเค็มนะคะ เพราะว่าเนี่ยน้ำพริกเนี้ยดูดิมีทั้งพริกทั้งอะไรเรียบร้อย มันจะดีกว่าน้ำปลาร้านะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ 1ช้อนโต๊ะพอนะคะ นี่ แล้วเราก็เลยอุ้ยน้ำลายไหลเลยค่ะ ขอบอก นี่นะคะ 1ช้อนโต๊ะใส่ลงไปนะคะ ต่อไปเราก็จะเร่งไฟ 1ช้อนโต๊ะ เดี๋ยวเราจะชิมนะคะ ถ้ารสชาติโอเคแล้วก็ไม่ต้องปรุงอะไรเลย เพราะว่าหมูเราเป็นหมูหมัก ขอคนนิดนึงนะคะ นี่น้ำมันเดือดเดือด ถ้าใส่น้ำพริกปลาร้าลงไปในน้ำพริกปลาร้าลงไปแล้วเนี่ยปลาร้าสับลงไปเนี่ย ต้องน้ำเดือดเท่านั้นนะคะ ถึงจะคนได้ไม่งั้นเดี๋ยวจะเหม็นคาวนะคะ นี่
หอมมาก
แล้วอันนี้เราจะเป็นสูตรที่ไม่ใส่ข้าวคั่ว เพราะว่าจริงๆอะเกงอ่อมต้องใส่ข้าวคั่วหน่อยนึง แต่ว่าเราจะไว้รับประทานพรุ่งนี้นะคะ มันจะทำให้เสียเร็วแล้วน้ำมันจะอืดข้น เราไม่ชอบเราชอบแบบน้ำใส เดี๋ยวเราจะลองมาชิมดูนะคะ ว่ารสชาติเป็นอย่างไร เข้มข้นแต่ตอนนี้ น้ำพริกเราพอแล้วเราขอใส่ น้ำปลาร้านะคะอันนี้
อร่อยมาก
อร่อยมากเป็นของ
อีสานพาสวบ
อีสานพาสวบนะคะใครเคยดูคลิปนางอร่อยจริงๆยี่ห้อนี้
หอมมากนัวมาก
ใส่อย่างนี้เลยนะคะใส่อย่างนี้เลย เพิ่มความนัวแค่นี้พอค่ะ เติมด้วยรสดีนิดหน่อย แค่นี้นะคะพอละ <coughs> เผ็ดได้ละ เราจะไม่เผ็ดเยอะนะคะ นี่เดี๋ยวเราจะชิมอีกรอบนึง หลังจากน้ำปลาร้าลง นี่นะคะเห็นไหมคะสีสัน เป็นน้ำใสนะคะแกงอ่อมน้ำใสเราไม่ใส่ข้าวคั่ว เดี๋ยวเราชิมอีกรอบ
มาค่ะแผนกชิมขอชิมด้วย
เติมน้ำปลา คือน้ำผักมันออกมันก็จะหวาน เดี๋ยวเราจะเติมน้ำปลาหน่อยนะคะ เดี๋ยวกลิ่นปลาร้ามันจะแรงไป
อันนี้ สูตรกลมกล่อม
เนี่ยนะคะพอผักนิ่มก็โอเค
ต่อไปเราใส่อะไรคะ
ต่อไปนะคะใส่เห็ดค่ะ ใส่เห็ดหมดเลย ใส่เห็ด ก่อนนะ ใส่เห็ดนะคะ ผักพวกนี้สุกไวหมดเลย เดี๋ยวแม่หนิงจะ ชิมหน่อย ยังไม่นัว
อืม
ยังไม่นัวขอ เนื้อปลาร้าใส่อีก1ช้อนครึ่งช้อน เพราะว่าผักเราเยอะนะคะมันจะพอดีนี่ ขออีก1ช้อนโต๊ะค่ะ
คลุกข้าวน่าจะอร่อยมากเลยนะอันนี้
ไม่คลุกหรอก
มันเค็มเหรอ
ไม่เอา
ปลาร้าผัด
ปลาร้าผัดเนี่ยใครคิดว่าปลาร้าผัดต้องเอามาคลุกข้าวกินอย่างเดียว เอามาทำแกงทำอะไรก็ได้เดี๋ยววันหลังแม่หนิงจะสอนผัดหมูผัดปลาร้า
หมูปลาร้า
หมูปลาร้าปลาร้าอ่ะ
อืม
นี่นะคะ
ผักอะไรบ้างเอ่ย
นี่ได้แล้ว จริงๆไม่ต้องใส่หมูก็ได้นะเนี่ย ไม่ต้องใส่หมูก็ได้นัว ฟินละ หวานผัก โอเค ผักชีลาวนะคะ ผักชีลาว ใบแมงลัก
ใบแบงลักมันจะทำให้แกงของเราเนี่ย มีรสชาติเผ็ดร้อน
มันจะเผ็ดร้อนในนี้ด้วยเพราะเราถึงไม่ใส่นี่เยอะ นี่นะคะเราทำอย่างนี้นะ แล้วเราจะเอาหมูโปกข้างบน เดี๋ยวต่อไปนะคะ เราจะเอาหมูวางบนเกงอ่อมของเรานะคะ วางอย่างนี้นะคะ วางให้ทั่วไม่ต้องคนนะคะ งดการคนเด็ดขาดนะคะ ใส่หมูลงไป นี่นะคะ
หมูหมัก
หมูหมัก หมูที่เราหมักเอาไว้
น่ากิน
ใส่ให้ทั่ว เดี๋ยวนี้ลวนให้หน่อยโอเค เสร็จแล้วเราไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้น ปิดฝาค่ะ เปิดเดือดปิดฝา มาถึงขั้นตอนสุดท้ายกันนะคะ เราจะมาเปิดฝาจันตะโคลบดูว่ามันเป็นยังไง นี่นะคะ เรียบร้อย หมูสุกแล้วนะคะ นี่หมูสุกเรียบร้อยยางเอาอีกนิดหน่อย นี่คนนิดนึงนะคะ นี่ เดี๋ยวขอเดือดอีกพร่านหนึ่งอีกพร่านหนึ่งก็จะเสร็จแล้ว หมูเราจะไม่ต้มนานนะคะ เพราะว่า <coughs> มันจะกระด้างนะคะ หมู เดี๋ยวขอเร่งไฟ ตอนนี้คนได้ละ นี่นะคะ เกงอ่อมของเราเรียบร้อย น้ำคลุกคลิก น้ำคลุกคลิก นี่นะคะ เรียบร้อย
ถือว่าเป็นเมนูคลีนเลย
ไม่มีไขมัน มีไขมันที่หมูเนี่ย ใครไม่อยากอ้วนก็คัดกินแต่อันนี้ ชิม
เราสามารถใส่เนื้อสัตว์อย่างเป็นอย่างอื่นได้ไหมคะ
ไก่แม่ว่ามันจะเละ แม่ชอบหมูมากกว่า เรียบร้อยค่ะ ปิดฝา ปิดผ้าอบ เดี๋ยวเราจะมาตักใส่ถ้วยกันนะคะ ให้เห็นแบบชัดๆกันว่าจะน่ารับประทานแค่ไหน มานะคะ นี่นะคะ เราก็ตักผักชีลาว นี่นะ ผักชีลาว นี่หอมปลาร้ามาก พอมาแกงแล้วหอมฉุยเลย
ควันขึ้น ควันขึ้น
เห็ดไปไหนหมดเห็ด
หมูคือดี
นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เรียบร้อยค่ะนี่เรามาปิดครัวนะคะ EP 4 กับเกงอ่อมหมูนะคะ เกงอ่อมหมูอีสานบ้านเฮา EP 4 แม่หนิงขอลาไปก่อนนะคะรบกวนสับตะไคร้ให้แม่หนิงด้วย ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ครัวแม่หนิงอร่อยแน่แม่ทำเองด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ